เอาหินขว้างอะพอเรากัดเขาบ้างเงี้ย
ครับ
กลายเป็นเราอะเลว
อ่
อืม
เสือดุร้ายเสือไม่
า
ใช
ดี
เสือดุร้ายทันที
อ่า โดนบูลลี่ไหม
ก็โดนหนักเหมือนกันใช่
เยอะ
เรื่องอะไรที่สุด
เช่นหน้าตาป่ะ
ทุกอย่างหน้าตาการวางตัวของหนูหนูจะโดนหน้าตาหนักมากเพราะว่าหนูอะอาชีพคือ beauty blogger หน้าอย่างเงี้ยหรอเป็น beauty blogger
หนักๆเคยแบบที่เรียกว่าต้องเก็บ panic แล้วก็เก็บของมีคม
ใช
ออกจากห้องเลยเหรอทำไมอ่ะ
่ คือหนูอ่ะเคยเป็นโรคที่เกี่ยวกับว่า panic หรือ hyperventilation มาก่อน ซึ่งมันจะแบบอึดอัดเวลาที่เราอยู่สถานการณ์ในสถานการณ์หนึ่ง อย่างเช่นมันมันเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าหนูเห็นที่เสียบบิลอะไรเงี้ย หนูก็คิดว่าแบบสิ่งสิ่งนี้จะทำให้หนูตายได้แล้วอะ หนูก็เลยแบบเก็บของทุกอย่างที่มีคมในห้องเลยเว้ยออกไปแบบจากห้องหนูหมดอะไรเงี้ย เพื่อจะได้ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่า คือเมื่อก่อนหนูอะก็โดนด่าหนักมาก เรื่องของการอย่างที่บอกเป็นยูทูบเบอร์สายเมา
ครับ
คนจะเห็นภาพลักษณ์หนูก็คือ จะเมาตลอดเวลา แต่เฮ้ยคลิปมันมีการแบบว่าอาทิตย์หนึ่ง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 วันอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่าไม่อ่า
ไม่กินทุกวัน แต่คือหนูคือหนูว่าเป็นคนแบบ เอ่อเฮฮาปาร์ตี้โวยวายพูดจาหยาบคายอะไรเงี้ย
อ่า
คนส่วนมากเขาก็เลยจะไม่ค่อยเข้าใจว่าคนแบบเนี้ยมันเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ไง แต่ว่าคนแบบเนี้ยมันเป็นคนจริง ๆ บนโลกเว้ยเข้าใจปะ
จริง อ่าจริง
คือมันเป็นคนที่แบบ ธรรมชาติของมนุษย์เลยเนี่ยคือคนแบบนี้ แต่แค่หนูอยู่ในเอ่อสิ่งที่มีแสง
อืม
นั้นนู่นนั่นนี่คนก็เลยลุมด่าหนูเยอะมาก เรื่องของการใช้คำพูดคำจา จนทำให้หนูเครียดอะไรเงี้ยแล้วก็เข้ารับการรักษาทางจิตแพทย์อะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแต่อันนี้อันนี้ดีหน่อยนะคือหนูเห็นความสัมพันธ์ของของจิตแพทย์
ใช่ ค่ะใช่
ต้องมีนะอันนี้เป็นตัวอย่างให้น้องๆหลายคนฟังเราเห็นของคมของอะไรที่คิดว่ามันจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือทำให้เราตายได้เนี่ยไม่ดีละสุขภาพจิตเราเรากำลังเบี่ยงเบนคือพูดง่ายๆจะก้าวเข้าสู่อาการคล้ายๆซึมเศร้าแหละ
ใช่ ใช่
ต้องหาจิตแพทย์เพราะว่าแก้เองไม่หายครับ
จริงๆต้องบอกว่าจิตแพทย์ช่วยหนูได้เยอะมาก เรื่องของการรับยาอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้หนูว่าผ่านตรงนั้นมาได้
จริง
จนว่าหนูกลับมาเป็นคนที่happy แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแล้วเออ
ใช่ซึ่งจริงๆหนูจะบอกว่ามันยากมากเพราะว่าเวลาเรามาอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เพราะเพราะว่าหนูมาจากยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะมันมันไม่ได้ถูกหล่อหลอมด้วยการเป็นดารา มันจะมีเรื่องการวางตัวอะไรอย่างเงี้ยพวกหนูเข้าใจว่าพวกหนูแค่คือคน
อืม อืม
คนคนหนึ่งที่เป็นคนปกติเหมือนทุกคนอะ อย่างเหตุการณ์ที่ตูนเคยโดนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือคนอะมันเข้ามาปั่นด่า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 
ใช่
พอเพื่อนเราหลุดประโยคนึงอะไปประโยคเดียวอะเขาตัดแค่อันนั้นอะไปลง เพื่อให้คนอะมารุมเพื่อนเราแต่เราอะอยู่ในเหตุการณ์แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์เลยอะหนูแค่ตอนนั้นอะหนูก็แบบนอยไปกับเพื่อนเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่า ชีวิตของพวกหนูอะเหมือนแบบสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์อะที่แบบ เขาอยากเห็นเราเป็นยังไง แล้วก็ควรจะเป็นอย่างนั้นตลอดอะเราไม่ควรโมโหหรืออะไรเลยอะเหมือนเราเป็นเสือแล้วเขาเอาหินขว้างอะพอเรากัดเขาบ้างเงี้ย
อืม ครับ
กลายเป็นเราอะเลว
อ่
อืม
เสือดุร้ายเสือไม่
า
ใช
ดี
เสือ
อ่
่
ดุร้ายทันที
า โดนบูลลี่ไหม
ก็โดนหนักเหมือนกันใช่
เยอะ
เรื่องอะไรที่สุด
เช่นหน้าตาป่ะ
ทุกอย่างหน้าตาการวางตัวของหนูหนูจะโดนหน้าตาหนักมากเพราะว่าหนูอะอาชีพคือ beauty blogger หน้าอย่างเงี้ยหรอเป็น beauty blogger